จะให้แม่ทำยังไง หนูถึงจะเลิกฉี่ใส่ผ้าเช็ดเท้าแม่ ฮะ นั่น มันเปียกทำไมหนูไม่เข้าห้องน้ำบิงซูไม่ถามหน่อย ฮะ เคกกะโหลกดีไหมนี่จะได้จำ ฮะ หนูเป็นพี่คนโตนะ ต้องทำให้น้องดู เข้าใจไหม ไม่ต้องแกล้งร้องไห้เลย เอาทีไหม เคกไหม เคกไหม เคกไหมนี่ เคกไหม ฮะ ฮะ จิ้มตานะ ทำอีกนี้ไหม ฮะ ฮะ ทำอีกไหมแบบนี้นี่จะทำไหม จำ จำ จำใส่สมองเลย จำ จำ ไม่ต้องร้อง ทำผิดยอมรับผิด ขอโทษแม่จ๋าก่อนมา ขอโทษแม่จ๋าก่อน อันนั้นนั่นหายโกรธแล้วหายโกรธแล้ว โอเค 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 แหม หายโกรธง่ายจังเลยนะ จะขึ้นมาเหรอ แม่อุ้มไหมแม่อุ้มแม่อุ้ม แม่อุ้ม แม่อุ้มไหม อุ้มไหม แม่พ่ออุ้มก็ได้มา มา มาพ่ออุ้ม พ่ออุ้มหนูหน่อย นั่นแน่มาหาน้องละ